โครงการหมู่บ้านที่ดีควรจะต้องมีอะไรบ้างครับพี่บู
อืมครับ ครับโครงการที่มีคุณภาพนะแบบยิ่งยากเหมือนกับคนเราไปเยี่ยมใครไม่ทราบเนี่ยโอ้โหผมเคยไปบางหมู่บ้านเนี่ยนะครับเข้าไปรปภบอกว่ามาหาใครเขาจะบอกว่ามาหาบ้านเลขที่นี้คุณนี้ครับแลกบัตร
ฮะ อ่า อ่า
แลกบัตรเขาไม่เชื่อเรานะครับว่าเราจะมาหาบ้านเลขที่นี้ซอยนี้
ครับ
พอเราขับรถมาเขา
แลกบัตรแล้วยังไม่จบ
ไม่จบเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ขับจักรยานตามมาดูแล้วก็มีการส่งวอกันเลยบ้านนี้มาบ้านนี้จริงไหม
มามาจริงเปล่า เป็นทอดๆเลย
ไปทอดๆเลยนะครับแล้วก็บอกว่าเออมาบ้านนี้จริง
อ่า
แล้วเขาก็ให้บัตรเราไปสแตมป์เนี่ยเหมือนไปห้างสรรพสินค้านะครับให้บ้านนั้นสแตมป์ให้ด้วยนะครับว่ามาบ้านนี้จริง
ให้เจ้าของบ้านสแตมป์ว่ามาบ้านนี้จริงๆ
นะฮะอันนี้อันดับแรกนะครับว่าโอ้โหถ้าโครงการที่มีคุณภาพเขาดูกันละเอียดจริงๆรักษาความปลอดภัย
อืม มีระบบในการรักษาความปลอดภัยดีไหม
ดีมากเลย
คนจะเข้านอกออกในเข้าง่ายหรือเปล่าหรือมีระเบียบในการดูแลอย่างอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
อ่า
อันนี้อันดับแรกนะครับเพราะอันดับที่สองเนี่ยพอขับเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าสาธารณูปโภคต่างๆไม่ว่าจะเป็นถนนที่เป็นส่วนกลางหรือว่าถัดขึ้นไปนิดนึงเป็นฟุตบาทก็จะมีการดูแลที่ดีอันดับต่อไปคือเรื่องการก่อสร้างบ้าน
อ่า การก่อสร้างว่าเอ๊ะตอนส่วนส่วนใหญ่เวลาเรามาดูเขาก็สร้างเสร็จแล้วพี่บู
นะครับ ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าตอนสร้างเป็นยังไงบ้างแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับพี่บู
ใช่ ครับก็ต้องลองดูนะครับคือถ้าเวลาเราเดินเข้าไปดูในโครงการที่มีคุณภาพกับไม่มีคุณภาพนี่ต่างกันเลย
อืม
โครงการที่มีคุณภาพเนี่ยเขาสร้างเสร็จนะครับเขาแรปพลาสติกคล้ายๆกับเหมือนกับห่อขนมแพ็กเกจไม่อย่างดีเลยแล้วก็ดูงานเนี้ยบสีเสือหรือมุมฉากอะไรต่างๆได้มุม
อ๋อ อ่า อันนี้ดูด้วยตาเปล่าก็ยังพอสัมผัสได้
ก็มองเห็นเลยนะครับเพราะงั้นเราลองดูคุณภาพในการก่อสร้างของเขานะครับแล้วก็ถ้าดูเป็นลงไปดูที่วัสดุก่อสร้างอีกนิดนึงเพราะงั้นจะเห็นว่าทำไมหมู่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแต่ราคาต่างกัน
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า พี่บูครับ ระหว่าง บ้านเล็กในโครงการใหญ่ นะครับบ้านเล็กในโครงการใหญ่
ครับ
กับบ้านใหญ่ในโครงการเล็กแล้วราคาเท่ากันเนี่ย
ครับ
เราควรเลือกอันไหนดีครับพี่บู
ครับ อันดับแรกเนี่ยบ้านเล็กในโครงการใหญ่เนี่ย จะมีทำเลที่ดีกว่า
อืม
นะครับส่วนบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
ในโครงการเล็กหรือโครงการที่ไกลออกไป
ไกลออกไป
ก็จะทำให้เสียเรื่องของเรื่องทำเล
ค่าเดินทาง
แล้วก็เสียค่าเดินทางด้วยคราวนี้เนี่ยผมว่าอันดับแรกเราต้องชั่งน้ำหนักก่อนว่าเราอยากได้บ้านที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ทำเลดีมันก็จะประหยัดการเดินทางแล้วก็ผมเชื่อว่านะครับบ้านเล็กในโครงการใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงเนี่ยมีโอกาสที่มีมูลค่าสูงขึ้น
อืม
ส่วนบ้านใหญ่ที่อยู่โครงการเล็กๆแล้วก็อยู่นอกๆเมืองเนี่ย
ครับ
ศักยภาพในการเพิ่มค่าของมันเนี่ย
อืม
มีช้ากว่า บ้านเล็กเนี่ยนะครับเอ่อเนื่องจากผู้ประกอบการเป็น
บ้านเล็กในโครงการใหญ่
ในโครงการใหญ่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีโอกาสที่ราคามันจะสูงขึ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดจะเลือกบ้านใหญ่ในโครงการเล็กที่อยู่ไกลออกไป
อืม อืมอืม
คงต้องดูองค์ประกอบในเรื่องของสาธารณูปโภคพื้นฐานถ้าอยู่ไกลออกไปแต่ยังใกล้ทางด่วนยังใกล้รถไฟฟ้าที่กำลังทอดยาวออกไปเนี่ยก็โอเคมีโอกาสเลือกได้แต่ถ้าไม่มีอะไร support เลยเนี่ย เลือกโครงการบ้านหลังใหญ่อาจจะเสียเปรียบในเรื่องของ
อืม
long term นะครับ
ครับ นะฮะอันนี้คือข้อเปรียบเทียบนะฮะเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยกับพี่บูชาติชายนะครับสำหรับคนเริ่มต้นชีวิตครอบครัวตกลงจะเริ่มต้นโดยการซื้อบ้านขนาดกลางขนาดเล็กๆที่ผ่อนสบายๆนะครับสองคนสามีภรรยาเริ่มต้นใช้ชีวิตครอบครัวหรือว่าเอ๊ะภรรยาก็มีเงินเดือนเราก็มีเงินเดือนรวมกันแล้วก้อนโตซื้อบ้านหลังใหญ่ไปเลยดีกว่าแต่อาจจะผ่อนตึงมือหน่อยตกลงเลือกยังไงดีนะฮะไม่มีปัญหาอีกแล้วในช่วงหน้าจะกลับมาคุยกับพี่บูต่อครับ คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทองนะครับกับประเด็นที่ถามค้างไว้นะครับว่าเอเวลาที่จะเลือกซื้อบ้านนะครับเวลาจะเริ่มต้นซื้อบ้านสักหลังหนึ่งโดยเฉพาะคนที่เริ่มต้นชีวิตครอบครัวเนี่ยนะครับเพิ่งแต่งงานอยู่กันสองคนเอจะเริ่มต้นซื้อบ้านหลังเล็กๆผ่อนสบายๆไร้กังวลหรือจะซื้อบ้านหลังใหญ่ไปเลยผ่อนตึงมือหน่อยแต่ก็คิดว่าเป็นการลงทุนระยะยาวไปเลยเอ๊ะตกลงแบบไหนดีกว่ากันครับพี่บูครับ
ครับก็ผมเรียนว่าแบบนี้นะครับว่าการลงทุนบ้านเนี่ยมันเป็นการลงทุนระยะยาว สมมุติถ้าเราซื้อหลังเล็กไปทำให้เราต้องไปเปลี่ยนบ้านในอนาคต
อีกหน่อยก็ต้องขยับขยาย
ครับหลังใหญ่ไปก็ตึงมือเกินไปนะครับที่ทำให้เราอาจจะมีโอกาสผิดพลาดในการผ่อนชำระจนกลายเป็น เอ็น พี แอล บ้างจริงๆผมคิดว่าเอาเรื่องรายได้เป็นเกณฑ์ก่อนนะครับ
รายได้ของตัวเรา ต
ของเราเป็นเกณฑ์ก่อนครับ
ัวเราตัวภรรยา
คือถ้าผมคิดว่าเอารายได้สองคนรวมกันแล้วกู้รวมกันไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งคู่รวมกันนะครับเกิดมีรายได้หนึ่งคน สองหมื่น บาท ก็ผ่อนแค่ แปดพัน นะไม่เกิน แปดพัน แปดพัน นี้ก็จะซื้อบ้านได้ประมาณล้านบาทนะครับแต่ถ้าสองคนรวมกัน
ครับ
สี่หมื่น ก็ผ่อนได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพันนะครับ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งหมื่นหกพัน ก็ได้ประมาณสองล้านในระบบสถาบันการเงินไทยเนี่ยเขาใช้วิธีการคำนวณรายได้จากปัจจุบัน
อืม
แล้วให้ผ่อนเท่านี้ไปในอนาคต สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีแปลว่าอะไรครับแปลว่าวันนี้สมมุติผมมีรายได้
ครับ
สองหมื่น อีกห้าปีข้างหน้าผมอาจจะเป็น สามหมื่น สี่หมื่น ได้
ก็ต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อีกสิบปีข้างหน้าผมอาจจะมีรายได้ต้องเยอะนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ผ่อนอยู่แค่นี้เพราะงั้นอาจจะเลือกผ่อนสูงอีกนิดหนึ่งได้นะครับแต่ต้องอดทนในช่วงแรก
อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีรายได้เพียงพอเราก็สบายแล้วหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือใช้เท่าที่ตามอัตภาพของตัวเอง
อืม
มีรายได้สูงก็ใช้ได้มากรายได้น้อยก็ใช้น้อยๆอย่างนี้ก็จะไปได้ทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตที่ไม่ไม่โลดโผนจนเกินไปไม่ต้องลุ้นทุกวินาทีในการที่จะต้องมีหนี้เยอะๆมาแบกคนเราเนี่ยควรจะมีเงินสำรองไว้ในกระเป๋าสัก
ครับ
สามถึงหก เดือนนะครับที่ใช้เป็นยามฉุกเฉิน
เป็นเงินสำรองฉุกเฉิน
ฉุกเฉินอันนี้สัก
มีไว้ประมาณอย่างน้อยสามเดือนหรือหกเดือน
สามถึงหกเดือน ของรายได้เรานะครับอันเนี้ยก็จะไม่เดือดร้อนมากนักหลังจากนั้นอาจจะไปลงทุนที่เป็นถาวรได้ซื้อพันธบัตรยาวๆอย่างที่คุณยุทธนาว่าเดี๋ยวนี้
ครับ
นักลงทุนแม้แต่มีรายได้ไม่สูงก็เริ่มลงทุนในตราสารหนี้ก็อาจจะเลือกลงทุนที่มีสภาพคล่องสูง
ครับ ครับ
แล้วก็ผลตอบแทนปานกลางนะฮะอันนี้คือไม่อยากเสี่ยงมากนะครับ
อ่า ครับ ครับฉะนั้นกับคำตอบนี้ที่พี่บูก็คือว่าถ้ามีความสามารถเพียงพอที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่ได้โดยเรายังมีเงินสำรองไว้ สามถึงหก เดือนโดยไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายอย่างที่ว่านี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ไปก่อหนี้อื่นๆจนเกินตัวมากเกินไปหลังใหญ่น่าจะดีกว่านะครับพี่บูครับดีกว่านะฮะ
ดีกว่าครับแต่ต้องต้อง support ไหวนะครับอย่างที่ว่าเพราะไม่ต้องไปเปลี่ยนบ้านอีกทีหนึ่งอยู่ไปสองปีสามปีรู้สึกอึดอัดต้องเปลี่ยนบ้านอีกแล้ว
ครับ อ่าอ่า อ่า ครับ
มันก็อาจจะเป็นการลงทุนที่ที่ไม่คุ้มค่า